ฮุนเซนซัดสหรัฐอเมริกา จะทำให้ยูเครนเต็มไปด้วยกับระเบิดเหมือนกัมพูชา เปรยอยากได้ 20,000 ล้าน เคลียร์ทุ่นระเบิดทั้งประเทศ อเมริกาย้อนทวงเงินกู้ 17,500 ล้านบาท ฮุนเซนลั่นไม่จ่ายคืนอย่างแน่นอน เหมือนช่วงนี้ใกล้เลือกตั้ง นายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา จะออกมาพูดถึงผู้นำประเทศนั้นประเทศนี้บ่อยๆนะครับ และล่าสุดก็ออกมาซัดถึงไบเดน ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เรื่องส่งระเบิดให้กับยูเครน ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องมาจากข่าวล่าสุดที่ตอนนี้ฝ่ายทหารยูเครนกระสุนต่างๆก็เริ่มจะหมด ทำให้ด้านรัสเซียเริ่มเป็นต่อในสงครามครั้งนี้จนทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะส่ง cluster bomb ไปถล่มปูพรมให้ยับ ว่าแต่ cluster bomb คืออะไร มันคือระเบิดแบบพวงหรือระเบิดลูกปรายที่อเมริกาเคยใช้ทิ้งถล่มในสงครามเวียดนาม ลักษณะของมันจะมีกระบอกบรรจุรูปร่างคล้ายจรวด ด้านในอัดแน่นไปด้วยระเบิดลูกเล็กๆหลายร้อยลูกและสามารถใช้ทิ้งจากเครื่องบินก็ได้ หรือจะยิงจากปืนใหญ่ก็ทำได้เช่นกัน ข้อดีของมันคือเมื่อยิงหรือปล่อยออกไปแล้ว ระเบิดที่บรรจุอยู่ด้านในเนี่ยจะสามารถกระจายออกทำลายฝ่ายตรงข้ามได้เป็นวงกว้าง แต่ข้อเสียก็ตรงที่มันกระจายได้นี่แหละครับ ทำให้ถ้ามันไม่ระเบิดก็จะกลายเป็นกับดักฝังในพื้นดินไปทันที และเจ้ากับระเบิดนี่แหละครับที่กลายเป็นปัญหาต่อเนื่องในประเทศเวียดนาม ลาว และกัมพูชา มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูความเสียหายจากการทิ้งระเบิดแบบปูพรมถล่มสงครามเวียดนามในครั้งนั้น จะพบว่าประเทศลาวและกัมพูชาต่างถูกลูกหลงไปด้วยซึ่งในสถานะประเทศใกล้เคียงโดยณเวลานั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าทั้งลาวและกัมพูชาอาจมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงให้กับเวียดนาม ทำให้กองทัพสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นปฏิบัติการลับกับภารกิจทิ้งระเบิดอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องกว่า 9 ปีเพื่อทำลายเส้นทางดังกล่าวจนทำให้ลาวกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในโลก ส่วนกัมพูชาเคยมีสถิติว่าถูกทิ้งระเบิดใส่ถึง 500,000 ตัน หรือประมาณ 10 ล้านลูก เยอะมากขนาดที่ทุกวันนี้ก็ยังหลงเหลือตกค้างในประเทศ รอวันระเบิดอีกนับหลายล้านลูก และคาดว่าอาจต้องใช้เวลากว่า100 ปีถึงจะเก็บกู้ได้หมด และทุกวันนี้นะครับก็ยังมีชาวเขมรที่ทำไร่ทำนาขุดเจอระเบิดหรือโดนกับระเบิดเสียชีวิตหรือบางคนก็พิการมากกว่า 40,000 คน และนั่นคืออีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ทั้งลาวและกัมพูชาพัฒนาประเทศได้อย่างล่าช้า เนื่องจากที่ดินในหลายพื้นที่นั้นไม่สามารถนำมาสร้างให้เกิดประโยชน์ทางธุรกิจได้รวมทั้งไม่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวไปทั่วประเทศกัมพูชาได้เช่นเดียวกัน และนี่คือรูปตัวอย่างกับระเบิดในกัมพูชานะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งการทิ้งระเบิดและการวางกับระเบิดนั้นมีอยู่ทุกที่ทำให้ทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของกัมพูชา มักจะออกมาเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากทุ่นระเบิดที่อาจไหลมากับน้ำในช่วงฤดูฝน รวมทั้งการที่มีน้ำไหลกัดเซาะทุ่นระเบิดที่ฝังในดินโผล่ขึ้นมาจำนวนมากพร้อมบอกว่าหากพบทุ่นระเบิดให้แจ้งศูนย์ได้ทันที แต่ก็ยังมีเหตุชาวเขมรถูกระเบิดเสียชีวิตขณะทำไร่ไถนาอยู่บ่อยครั้งนะครับ แม้กระทั่งวันก่อนก็เพิ่งมีข่าวหญิงไทยเข้าไปหาของป่าตามตะเข็บชายแดนกัมพูชาเหยียบกับระเบิดจนขาขาด และทหารกัมพูชาเนี่ยจะเข้ามาดูก็เหยียบกับระเบิดอีกลูกพิการไปเช่นกันดังนั้นเมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศจะส่งระเบิดลูกปลายให้ยูเครน นายฮุนเซนจึงรีบออกมาซัดถึงการกระทำของไบเดนในครั้งนี้ว่าการใช้ระเบิดพวงแบบนั้นเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุดต่อชาวยูเครนที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายทศวรรษหรือหลายร้อยปีในการเก็บกู้มันในภายหลัง พร้อมยกตัวอย่างประสบการณ์อันเจ็บปวดของกัมพูชาที่ถูกสหรัฐทิ้งระเบิดในช่วงต้นทศวรรษ 1970 และผลกระทบของมันยาวนานกว่า 50 ปี จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ถูกกำจัดให้หมดไป จึงอยากเรียกร้องให้สหรัฐเลิกคิดที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์แบบนี้ให้ยูเครนจะดีที่สุด ซึ่งทางประเทศกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาบอกว่าถ้าจะจัดการระเบิดที่หลงเหลือในเขมรให้หมดไป ทางเราเนี่ยต้องการเงินบริจาคถึง 700 ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณกว่า 25,000 ล้านบาท แต่ที่ผ่านมานะครับมีผู้บริจาคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และนั่นไม่เพียงพอสำหรับการจัดการทั้งหมด โดยที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชากับอเมริกาก็เคยถกกันในเรื่องเงินช่วยเหลือ และสหรัฐได้ออกมาบอกว่าเพิ่งบริจาคให้ไป 6 ล้านดอลลาร์หรือ 200 กว่าล้านบาท แต่นั่นกลับไม่เพียงพอนายฮุนเซนจึงได้ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยยกหนี้ให้กัมพูชาที่เคยกู้มาในช่วงสมัยสงครามเวียดนามถึง 500 ล้านเหรียญหรือประมาณ 17,500 ล้านบาท โดยอ้างว่าสหรัฐเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทวงเงินกู้ก้อนนี้คืน จากการกระทำที่ทำไว้กับกัมพูชา ด้วยตลอดการต่อสู้ในสงครามเวียดนาม มีระเบิดถูกทิ้งจำนวนมากลงในเขมร และสหรัฐนั่นแหละเป็นตัวต้นเหตุที่ทิ้งปัญหาไว้ให้กับประเทศของเรา แถมตอนนี้ยังจะมาทวงเงินเรา กัมพูชาไม่ได้ทวงให้สหรัฐจ่ายเงินชดเชยสำหรับการทำลายล้างและความเสียหายที่เกิดขึ้น เราแค่ต้องการให้สหรัฐรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองก่อ แน่นอนครับว่าหนี้ก้อนโตของกัมพูชาที่ตั้งใจจะเบี้ยวไม่จ่ายนี้ ถูกโต้กลับโดยเจเรแมน โฆษกสถานทูตสหรัฐประจำประเทศกัมพูชา ยืนยันว่าพวกเขาไม่มีกฎหมายที่สามารถยกหนี้ให้กับลูกหนี้ที่มีกำลังจ่ายคืน เพราะที่ผ่านมาทางกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาโอว่าเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น และจะกลายเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเทียบเท่าประเทศไทยในเวลาอันใกล้นี้ ส่วนนักวิเคราะห์ทางการเมืองได้ออกมาซัดนายฮุนเซนว่าความยากจนและการไม่มีความสามารถในการจ่ายหนี้คืน ไม่ใช่ข้ออ้างที่มีเหตุผลสำหรับประเทศที่มีอัตราการคอร์รัปชันอยู่ที่ 10% ของ GDP อีกทั้งบรรดาผู้มีอำนาจกลับใช้ชีวิตหรูหรา รวมทั้งการที่จีนเคยยกหนี้ 59 ล้านดอลลาร์ให้กัมพูชา แถมยังเสนอเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพิ่มให้ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสหรัฐอเมริกาแม้แต่น้อย ก็สรุปนะครับว่ายังไงสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็หาได้สนใจคำท้วงของกัมพูชาแต่อย่างใด ยังคงพิจารณาที่จะส่งระเบิดลูกปลายนี้ให้ยูเครน ด้วยเหตุผลที่ว่าจะส่งหรือไม่ส่งสงครามที่เกิดขึ้นกับรัสเซีย ก็ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายต่างวางกับดักระเบิดไปทั่วบริเวณแนวรบ และได้เปลี่ยนประเทศยูเครนให้กลายเป็นหนึ่งในเขตทุ่นระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม สหรัฐอเมริกาจะได้เงินกู้ก้อนใหญ่นั้นคืนจากกัมพูชาหรือไม่ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต